วันนี้เราอยู่ที่ชาบูซีดนะคะ เสียงก่อน นี่ค่ะไอติม มีหลายรสเลยนะคะ เรนโบว์มะนาวชาไทย แล้วก็อันนี้จะเป็นเผือกช็อกโกแลตมะนาวนะคะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ นี่ เราสามารถเติมคาราเมล อะไรเนี่ย เม็ดสี น่ารักอ่ะ เอาว่า แมว นี่เราเอาช็อกโกแลตโรยจ้ะ เอาไหม เพราะอันนี้ตัก เยลลี่ ไอเม็ดอันนี้แหละ แล้วก็มีมัชเมลโล่ เอาสีอะไรเอาสีชมพูหนึ่ง นี่ โอเค พอละ มีอันนี้ด้วยนะ หลอดดูด อันนี้จะเป็นข้าวโพดคลุกเนยนะคะ แล้วก็จะมีโซนเค้กนะ นี่จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำพริกกะปิ น้ำปลาหวาน จะมีมะม่วงฝรั่งแตงโมค่ะ แล้วก็จะมีโซนนี้จะเป็นโซนสลัดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำกะทิเนาะกะทิน้ำเชื่อม
ใช่ ใช่น้ำแข็งใส
มันเชื่อม อันนี้เราสามารถ adapt เอาเอา เอาถั่วแดงมาใส่ได้ <laughs> อันนี้ยังไม่ถึงโต๊ะเลยนะคะ <laughs> นี่จะเป็นโซนน้ำนะ มีน้ำแดงบลูฮาวาย น้ำเขียว ทูน่าคอน ปูอัดคอน วาซาบินะคะ แล้วก็มีโลปูอัด กับอะไรเนี่ย ไข่หวาน ซูชิ มีน้ำจิ้มเมี่ยงนะคะ อันนี้โซนขนมจีบซาลาเปานะคะ อันนี้เปิดยังไง อ๋อ โอเค โอ้ควัน นี่ข้าวผัดนะคะ อันนี้สปาเกตตี้ อันนี้หมดแล้วหอยลาย ต้มยำน้ำข้นก็หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นของทานเล่นนะคะ น้ำจิ้มจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดชาบู แล้วก็จิ้มแจ่ว อันนี้จะเป็นอาหารทะเลนะคะ กุ้งปลาหมึกแซลมอนหมึกดั้ง แล้วก็หนวดหมึกหั่นนะคะ สามชั้นสไลด์ซีฟู้ด ปลาหมึก แล้วก็มีหมูชีส มีหยกเกี๊ยวห่อ ตัวนี้จะเป็นตับหมู หมูหมัก แล้วก็เป็นลูกชิ้นใดๆ ผักนะคะ แล้วก็ไข่กะหล่ำปีผักบุ้ง อันนี้จะเป็นโซนปิ้งย่างนะ เขาบอกว่าเป็นโซนเกาหลีนะคะ จะมีกิมจิยำถั่วงอกผักสด น้ำจิ้มพอนสึ นี้ตักน้ำแข็งตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้น้ำเปล่าน้ำร้อน น้ำแดง น้ำเขียว ชานมไต้หวัน แล้วก็อันนี้เป็นวุ้น อันนี้ไข่มุกนะคะ ไข่มุกจะแข็งๆหน่อย แตงโมสตรอเบอรี่เอสนะคะ และโซนนี้นะคะก็จะเป็นของหวานมีคุกกี้สิงคโปร์แล้วก็ขนมผิง นี่อันนี้เอาไว้โรยไอติมได้ แล้วก็มีเยลลี่ต่างๆ เยอะมากโซนนี้ก็โซนไอติมนะคะ สามารถทำแป้งแพนเค้กได้ นี่แพนเค้ก แล้วก็โซนขนมปังนะคะ ชาบูซี๊ดอันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำก็ห้าสิบเก้าบาท